นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวออกเหลืองนะครับ นี่เลยเขาสวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าแปลกที่แปลกทางนะครับ เพราะว่าผมกำลังจะไปรับนกตัวใหม่ ซึ่งตัวนั้นผมได้จองไว้แล้วนะครับ นกที่ผมจะไปรับนะครับ เป็นลูกป้อนหงส์หยก จะน่ารักแค่ไหน ผมอยากจะฝึกนกหงส์หยกให้เชื่องเหมือนกับบุญแก้วนะครับ ผมก็เลยจะไปรับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่ารักแค่ไหน ใครที่อยากเห็นก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ นี่เลย ลูกป้อนอยู่ในนี้ ตอนนี้นะครับก็เลือกมาแล้ว2ตัว นี่เลยนะครับ ตอนนี้มีตัวสีขาวตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสีดำตัวหนึ่งแต่ยังไม่ค่อยแน่ชัดนะครับ ตอนนี้น้องเขาก็ยังไม่มีชื่อนะครับ ใครที่ มีชื่ออะไรเพราะๆก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวออกเหลืองนะครับ นี่เลยเขาที่ร้านเขาบอกว่าเป็นหน้าเหลืองด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ผมว่าน่าจะออกเป็นสีฟ้าสีดำเหมือนที่บ้านผมตัวหนึ่งโอเค ไปนอนต่อนะ ถ้าเดินน้องเขาเนี่ยน่ารักมากเลยครับ แบบต่อแตะต่อแตะต่อแตะอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปป้อนข้าวเขากันเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้องเขาไม่หิวนะครับ แต่ผมคาดว่าถ้ากลับไปบ้านแล้ว ก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยครับ น้องเขาก็น่าจะหิวพอดีเลยนะครับ โอเค กลับกันแล้ว ตอนนี้นะครับผมได้กลับมาบ้านแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตานะครับ ว่าน้องเขาหน้าตาไง นี่เลย มีสีขาว ตัวนี้ผมตั้งชื่อแล้วนะครับ ชื่อว่าข้าวปั้นนะครับ ส่วนตัวสีดำนี่ชื่อว่าข้าวปุกนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าถ้าโตมาสีอาจเปลี่ยนก็ได้ ดูนี่สิครับน้องเขาน่ารักมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ครับปั้นมาหาผมนะครับ วิ่ง อยู่ในตะกร้าก่อนนะจ๊ะ ไอตัวนี้ก็จะโตสุดนะครับข้าวปั้นเนี่ย ข้าวปั้นตัวนี้ เมื่อวานนะครับกลับมาแต่ว่าเขาไม่หิว ตอนกลางคืนแล้วก็ยังไม่หิว ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เลย มาถ่ายตอนเช้านี้ และตอนเช้านี้ผมก็ได้พยายามให้เขาได้กินอาหารลูกป้อนเนี่ยนะครับ เจอปัญหานั่นก็คือนกของผมไม่ยอมกินข้าว อาหารลูกป้อนนั่นแหละครับ เขาเวลาเขากินนะครับเขาจะแค่กินแบบเล่นๆนะครับ ไม่ค่อยกินเลย ผมก็เลยใช้วิธีที่เคยเลี้ยงบุญแก้วนะครับ นั่นก็คือ นี่เลย การแกะเมล็ดข้าวฟ่างแล้วก็เอาแช่น้ำนะครับ แล้วค่อยให้เขากิน เมื่อก่อนผมใส่ถ้วยไว้ ตอนนี้ผมจับแล้วก็ให้เขากินเอานะครับ โอ้ ตอนนี้ดูเหมือนว่า นกหงส์หยกของผมเริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าผมให้เขากินยังไง นี่เลย เปิดปากเขาแล้วก็ให้เขากินอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เปิดปากนี้แล้วก็ให้เขากิน นี่ครับเขายอมกิน <laughs> น่ารักจัง อ้อผมลืมบอกไปนะครับ ว่าผมใช้วิธีแกะยังไง ผมใช้กระดาษทรายนี่นะครับ เอาเม็ดข้าวฟ่างมาแล้วก็บี้บี้บี้จนเปลือกเขาออกมานะครับ หรือไม่ก็ใช้2แผ่นเลยนะครับ เอาเม็ดมาวางไว้ด้านบนนี้แล้วก็ถูถูถูแล้วก็คัดเมล็ด เอาเมล็ดที่แกะแล้วมาใส่แช่น้ำไว้ แล้วเอาเมล็ดที่เปลือกยังไม่ออกนะครับ แกะต่อนี้นะคะที่ผมเอาลูกป้อนหงส์หยกมาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้เป็นเหมือนบุญแก้วที่เชื่องน่ารักเกาะไหล่ผมไปทุกที่อะไร อ่ะกิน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  ต่อไปผมจะป้อนข้าวปลุกนะครับ สองตัวนี้ก็ชื่อเป็นอาหารหมดเลยนะครับ ข้าวปลุกยอมกินอยู่นะครับ กินเก่งด้วย ใครที่อยากจะเลี้ยงนกหงส์หยกเชื่องๆแบบผม ก็ ลองใช้วิธีแบบผมนะครับ ถ้านกหงส์หยกของคุณไม่กินอาหารลูกป้อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมขอตัวไปป้อนข้าวน้องเขาต่อแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตน้องเขานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกินให้อิ่มเลยนะจ๊ะ กินใหญ่เล ย